ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม เอาอีลาวัดดีหน่อยเอาอีลาวัดดีหน่อย
สวัสดีจ้าครับ
เอา
เยี่ยม ฮะตอนไหน เยี่ยมเมียว
ครับพอแล้วพอแล้วโอเค ครับผม ก็วันนี้มาเอาความน่ารักของอีหละคำแพงมาฝาก เอฟ ซี นะครับ ก็ น้องก็ตอนนี้ก็อายุได้ปี แปดเดือนเกือบสองปีแล้วนะครับเกือบสองขวบแล้วนะครับ เป็นลูกสาวของ พลายทองคำ ว่าไงล่ะ อีหล่าช่วงนี้ แสดงเก่งแล้วครับนี่อยู่ใน ศูนย์โคชศึกษานะครับแสดงเก่งแล้วทุกวันนี้ ชำนาญแล้วครับ โอ้คำแพง นี่เร็ว ทำไรนี่ เนื้อตัว อ้วนท้วนสมบูรณ์เลยนะครับในอีหลานี่ ดูสีผิวดูผิวหนัง ขนหาง ก็ตอนแรกๆตื่นหน่อยครับแต่ช่วงนี้ไม่ตื่นแล้วครับ กินกล้วยหน่อย กล้วยแล้วเหนียว
เต้าตาเต้าเข้ามาชอบท่าน ต้องไปเทไปตาได้
อ๋อ กล้วยกล้วยกล้วย กินเยอะกินเยอะ
ท้ายคือไอแมนบอ
ก็ในรอบ
มีบอกได้รอ
อาทิตย์หนึ่งครับแดดกำลังออก
เว้ยกูชินกันนะ
เออ
เวลาสมัคร ตกเอง เนี่ยดอกนะทำมากัน
ก็นี่คือ แม่การดานะครับนี่ เดี๋ยวไปหาพี่แสนคำ แชะครับโอ้ แฉะมากเลยครับอันนู้นก็น้องลำไย คุณแม่การดานี่จะมีข่าวดีอีกไหมนี่คุณแม่การดาเนี่ย
ดีดีวันกินกินอาหารเยอะนอนก็ดี
ครับ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีน้อง
ก็แดดกำลังออกนะครับนี่ ไม่เจอแดดมาอาทิตย์กว่าแล้วมั้งบ้านเราครับแดดวันนี้ออกครับสวยเลยครับ เบียดจิ้มแล้วบ่นี่ดอก เบียดจิ้มแล้วบ่ อีลาสวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็ว เดี๋ยวนะ
สวัสดีคุณผู้ชมทาง
ให้กล้วย ให้กล้วยอีลาก่อน นานๆมาหาน้องทีกินอิ่มเลยนะเสียงด้วยเสียงด้วย นี่เป็นไงล่ะ ครับผม เอาอีกอีกเอา เสียงด้วยเสียงด้วยไม่เอาเสียงสวยๆ ครับผมเอา โอ้กินเยอะแท้ หมดแล้ว
แตงแตงกวาด้วยนี่แตงกวา
แตงกวาด้วยนะครับ แตงกวาด้วย ล้างทำความสะอาดอย่างดีนะครับไม่ใช่เราให้กินเลยนะครับ เราล้างอย่างดีนะครับ เรื่องกินนี่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเลยสำหรับอีหลาคำแพงนะครับ ขนายน้องขนายอีหลาก็ออกเยอะเลยครับ รู้สึกว่าจะออกยาวมากเลยนะครับนี่ตอนนี้นี่ ดูครับ ก็เป็นนักแสดงอยู่ในลานแสดงศูนย์คชศึกษานะครับ หมดแล้วไม่มีแล้ว หมดแล้ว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 ไม่มีแล้ว ชิมแล้ว
เดินใกล้นะผมว่าวิ่งเดินใกล้หน่อย
เชียงด้วย อือพอแล้ว เยอะแล้ว ดูครับ อ๋อ ก็อีไอ้เปื้อน อีหนอ แน่ไหม ก็เงาๆนิดนึงครับ ฝนตกแฉะๆครับ ยังไม่มีนักท่องเที่ยวมาแสดง ไม่มาเลยครับ ฝนตกครับ อีหลาของเราก็ อยู่ในติดกับลานจอดรถแล้วครับนี่ ก็ เอฟ ซี ท่านใดมาเที่ยวก็แวะมาหาอีหลาได้นะครับ อยู่ติดกับลานจอดรถเลยครับ อยู่ติดเลยนะครับ มองไปฝั่งทิศตะวันตกนี่เห็นเลยครับ อีหลาจะมัดอยู่ใต้โรงครับ อยู่กับแม่ครับ โอ้ แนว แนว ไม่เอา ไม่เอา เปื้อน เปื้อน เยอะ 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 โอ้ ช้างเด็กก็อย่างนี้แหละครับ สอดรู้สอดเห็นนะครับ อยากรู้อยาก ดิ้นไปเรื่อยแหละครับ สอดรู้สอดเห็นอยากรู้อยากลอง ดู เอื้อ เอื้อ อีเพื่อนแมว แววตาเขานี่ จะออกคล้ายๆพ่อพลายทองคำนะครับ หุ่นอะไรนี่เหมือนพ่อหมดเลยนะครับ ตัว ป้อมๆ หน้าตาเขาก็บ่งบอกว่าเหมือน พ่อมหาพลายทองคำครับ ยะ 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 ไม่เอามันเปื้อน ดูครับ ดูอีหลาครับ ก็สมส่วนครับ ก็ต้อง หัดไปเรื่อยๆแหละครับ เพราะว่าเราเป็นช้างเด็ก ก็ยังไม่ค่อยเก่งเหมือนพี่ๆเขานะครับ ก็ต้อง ฝึกขัดเกลาไปเรื่อยๆ ต้อง แต่ช้างรุ่นนี้นี่ทำแรงไม่ได้นะครับ ถ้าจะฝึกเขาต้องฝึกเขาแบบนิ่มๆนวลๆนะครับ ถ้าทำแรงเดี๋ยวเขาจะ วิ่งหนีครับ เขาจะกลัว ต้องฝึกขัดเกลาไปเรื่อยๆครับ ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็วันนี้เอาความน่ารักของอีหลาคำแพงมาฝากนะครับ ไม่ได้หายไปไหนแล้วครับ อีหลาอยู่นี่แหละครับ ไม่มีเวลามาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดู ครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ <laughs> อีหลา ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับ อีหลา เสียงหน่อยเร็ว เสียงหน่อย เอาเสียงหน่อยเร็ว สวยๆสวยๆสวยๆบอกลา เอฟ ซี หน่อยสวัสดีค่ะ เสียง สวยๆ ค่ะ เสียงอีกไหม